ครับ สวัสดีครับกับอีสานบ้านนอกครับผม มื้อนี้กลับมาเฮ็ดแนวกินอีกแล้วครับ มื้อนี้เมนูสุดที่รักครับ มื้อนี้ เมนูสุดที่รักครับผม นี่ครับคือสุดที่รักคือหยังครับ บักหอยจูบครับ <laughs> นี่ครับตำข้าวอันนี้ใส่ครับ ตำข้าวเบียร์ นี่ครับ สิมีบักไผ่อีเลิศสิใส่ นะครับ แกงสุดที่รักครับแกงสุดที่รักนี่ ผักซีลาวครับใบอีเลิศ ผักกาด นะครับ สิใส่หยังแน่ครับรอเบิ่งครับ แกงสุดที่รักครับ นี่ครับเดี๋ยว หั่นผักอิหยังเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิบอกอีกเทื่อนึงครับ นี่ก็ใส่ผักไปแล้วครับ เปิดน้ำ
เมื่อกี้มีคนเชิญ
ใส่ผักไปแล้ว เขาได้ปรุงบ่
ปรุงยัง
เอาคือฟ้าวใส่ผักไวแท้
เอาใส่ไปแต่ว่าหอยเขาเดียวนี่หอยสุกแล้ว
แกงสุดที่รักครับแกงสุดที่รัก โทษครับ ครับมือสั่นครับมือสั่น นี่ก็สิรอ มันสุกจักหน่อยแล้วก็สิใส่เครื่องปรุง ก็สิเสร็จเลยครับ พร้อมกินครับ ไฟแฮงๆเลยพี่น้องเอ้ย เพราะบักหอยมันสุกง่าย เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับบักหอย ใส่ปลาร้าน้ำปลาครับ ผงนัว เมนูแซ่บๆครับ
รอเดือดกันแล้ว
นี่ครับเมนูแซ่บๆครับพี่น้อง อ่อมบักหอย หรือว่าแกงสุดที่รัก หอมหุยพี่น้องแซ่บคักขนาดบัดนี่หอม นี่ก็สิเดือดๆแล้วก็จักหน่อยสิ กินได้เลยครับพี่น้อง หอมคักขนาดแกงสุดที่รักครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้อีสานบ้านนอกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิคลิปหน้าก็สิมีของกินมาใหม่เรื่อยๆครับพี่น้อง อันนี้แกงสุดที่รักครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม แกงสุดที่รักครับผม สวัสดีครับ